เอ้ยจำสายละ เอาเลยดิ ฮ้อนเด้ พี่ขอสายเบอร์ 4 เนี่ย เตะสายเด้อ ครับ ด้าน 2.5 ย่านมันรับบ่ไหว จ้ำไฟชั่วคราวใส่ก่อนครับผม เพราะว่าบ่มีไฟก็รื้อตู้ ติดตั้งตู้บ่ได้ แน่นแท้ หนีแล้วบ่เนาะ จมพุ่มพุ่มพุ้ยพุ้ย
ไปแล้ว ร้อยเมื่อวานมันสิกลับบ้าน
ฮะ
จะหุ่น
ว้าวหัวหน้าใหญ่ไหม
อย่าเป็นออกไปเอาเองอยู่ เล็กกับคนตัดของขยายยังมาซนไปขับพวกเล็ก ขับไปเลย
คุณดี อันนั้นดิสนะ ตาองตาอ้วนแล้วอันนั้นดิ
อ้วนเลยอ้วนออกเลย
ออกระบอก เทพดิ
เทียบผมไม่พาคนไปหาหมอ
เวียกมันเนาะ <laughs> เนี่ยปีมันสิยากหม้องนี้แหละ บ่มีหยังเกินความสามารถนะ
ไทยนี่แหละเฮ็ดประเทศอื่นเขาบ่เฮ็ดเด้
ที่ประเทศไทยน่ะ บ่ควรลอกเลียนแบบเด้อครับเด้อไผก็ได้ บ่มั่นใจก็อย่าเฮ็ดครับผมจ้ำสดเลยครับจ้ำไว้
บ่เฮ็ดนอนแล้ว
ใช้ไฟชั่วคราวเนาะ
เฮาบ่เฮ็ด
ไม่ควรลอกเลียนแบบ
ไปเฮ็ด
แกะหางปลาไว้ก็หักออกเอาครับนี่ปลายหางปลายังอยู่นี่อยู่
มันหมุนบ่ออก
สุดที่นี่แหละพี่หักเลยไม่ได้สน
งานด่วนงานด่วน จำจำสดจำดิบ
สองชุดครับหักไว้นะ เฮ้มันง่ายมากนะพระเทพนั่น พระเทพนะบ้านคุณโตะนะ เออ บ่ เบิดมือละสองม้วนเด้มันบ่ได้น้อยเด้ ลืมบอกว่าหั่นพระเทพม้วนสุดท้ายแล้วเด้นี่
โทษที่หลัง
บ่เขาสิให้
อะไรไหม <laughs> ว่าเลยพี่
เว้าแล้วก็ไป เชื่อบ่บ่เนาะ เล่นยาวๆกัน FC ได้เบิ่งยาวๆกัน
หลายวันไหน FC
200กว่า 250กว่า เขาเจ้าเฮ็ดหลังเขาเจ้าเวลาเฮ็ดแบบม่วนๆเขาเจ้าเบิ่งเฮ็ดเกี่ยวแต่กับงานกับขี่รถเนาะมันก็เลยบ่ ไอ้นี่
ส่วนมากพวกอาหารน่ะเฮ็ดไปได้ไว
แม่นอยู่
ของกิน
โอเคแปลกๆ กลับมาบ้านหันก็ได้ยอด ซับขึ้นหลายอยู่70 80อยู่ ถ่ายนั่นดิแล่นวาวกันแน่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่กันแน่นะแต่ว่าลิขสิทธิ์มันหลายโพด กับไอ้ สิ่งผิดกฎหมายมันหลาย ติดเหลืองติดนั่นติดนี่
กฎหมายอะไรแห่งเอาเพลงมาใส่แห่งแล้วเลยบัด
เอาดนตรีมาใส่ขนาดดนตรีบ่มีลิขสิทธิ์ก็มีลิขสิทธิ์จังซั่น
บ่ค่อยมีคนเบิ่งอะแล้ว
เออ
บ่โดนใจ
มันบ่ จริงๆมันน่าสิปล่อย
แม่น
ใส่ดนตรีตั่วมันสิม่วน
เขามากล้องมันหน่อยมันปล่อย
เด็กน้อยอยู่บ้านมันหมอหนึ่งแคสเกมอู้ แคสเกมเว้านำเกมนั่นนะ
เออ
เว้าพากย์เกม เด็กน้อยอยู่บ้านมันก็ รายได้มันดีอยู่มันอยู่ตัวแล้วมันแคสเกมได้
บักพิษณุโลกเด้มันเฮ็ดไปด้วยหรอก
หลายคนอยู่
อยู่ในห้องอย่างเดียว ในเกมนี่แหละ
หลายคนเฮ็ดจนรวย
ROV แต่ จนเขาว่ามันบ้าเนาะ
อืม
บัดมันเห็นได้เงินขึ้นมาจังรู้สึกว่ามันเฮ็ดแนวนี่ก็ได้เงิน
บ่ได้ บ่ได้ไปไสนี่แหล้วก็ว่ามันบ้านี่แหล้วเว้าอยู่ผู้เดียวนั่นแหละพร่ำๆ
ลูกเต้าก็บ่สนใจบัด
นี่เขาสิเอาเสาลงหลุม มามาสิสีกัน
ทางใดไปจักนำเขาแท้เดี๋ยวนี้ หึเฮีย คือไปจักนำเขาแท้ทางใด
ยังก็
คือไปจักนำเขาแท้ทางใด
เอาประมาณย่ามเขาบดนี่เอง เขาว่าเขาบ่อยจ้ะ พวกนี้ว่าเขาจะดิ้นมายังเขาบ่อยจ้ะ บอกว่าบ้านอะไรอย่างมึงออกเลย อย่างกองหมอซ่าหน่อยช่วยสร้างมาประกอบระเบิดมัน
ประเพณีเขาก็ให้เขาจัดให้ถอนบัดนี้
ลุงไอ้เหลียวยังตัดแล้วพวกนี้แล้วนี่มียาวอ่ะ
คันบ่ให้บุคคลภายนอกเข้ามาก็ว่าไปอีกอย่างเนาะ มันก็อยากมาคือกันนั่นล่ะวะ
งานสำคัญเขาเนาะ
เออ ก็ให้มันเป็นเช่าสถานที่จัดเอา
โอ้ยมันจะหนาเลยไม่ซื้อกูไม่มีตังค์ เออ หาไป แค่บางแค่นี้ก็พอแล้วหนาไม่เกี่ยวอะไร ไปภาษีมันใจยังไงวะเสียงวะ
โอ้ ฮะ จบ ได้ลองไฟครับ